ครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ก็เป็นดวง เกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับในช่วงระยะดวง เก้า วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้จนถึงวันที่ สาม มีนาคมนะครับกับการเปิดไพ่ทั้งหมด สามสำรับเช่นเดิมนะครับการตั้งจิตอธิษฐานขอคำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพื่อให้ส่งผ่านคำตอบมาตามไพ่ยิปซีนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็หมอยนขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีพิจิกนะครับใน ช่วงเก้าวันวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงสามมีนาคมนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาจะบอก ในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับผ่านมายังไพ่ในรูปแบบใดบ้างนะครับเพื่อให้ชาวราศีพิจิกได้ทราบนะครับกับการที่จะส่งผลไปถึงผลประโยชน์ผลรายรับในเรื่องของการเงินต่อไปนะครับ ไพ่ใบแรกในเรื่องของการงานของชาวราศีพิจิกนะครับก็ยังต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในช่วงนี้นะครับที่เข้ามาเยอะนะครับเรียกว่าบางคนก็งานล้นมือนะครับต้องเหน็ดต้องเหนื่อยบางทีต้องหอบหิ้วงานกลับไปทำต่อที่บ้านไปสานต่อให้เสร็จตามตามเวลานะครับหรือใครที่มีการผลิตอะไรผลิตสินค้าออกมาในรูปแบบโรงงานหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะมีการขยับขยายในเรื่องของเวลาเพื่อให้ทันกับออเดอร์ที่มีเข้ามานะครับเพื่อรับกับสถานการณ์ของความเติบโตนะครับใครให้บริการต่างๆนะครับก็จะมีการขยับขยายในเรื่องเวลาเพิ่มมากขึ้นนะครับเคยปิดเร็วก็จะมียืดเวลาไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรนะครับเพราะว่าบางทีผู้มาใช้บริการนั้นอาจจะมากกว่าเดิมจึงเลื่อนกำหนดออกไปหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการแบ่งกะอะไรเกิดขึ้น นะครับจัดกะให้พนักงานเหมาะสมเกิดขึ้นในการรับผิดชอบนะครับหรือมีการจ้างโอทีกับพนักงานอะไรมากกว่าเดิมนะครับก็เรียกว่าต้องเหน็ดต้องเหนื่อย อยู่พอสมควรนะครับช่วงเก้าวันนี้นะครับที่กับงานเข้ามามากมาย ให้กับชาวราศีพิจิกนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับก็นำไปสู่ของความสำเร็จมั่งมี นะครับแล้วก็ The Emperor นะครับมีคุณภาพศักยภาพเป็นผู้นำผู้ปกครองผู้บริหารในทิศทางที่ดี นะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จความมั่นคงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็มาก็ตามนะครับก้าว ไม้เท้านะครับปัญหาที่เดิมๆมักจะวนๆเวียนๆมาให้กับชาวราศีพิจิกต้องแก้ไขต้องรับมือนะครับแต่ก็เป็นประสบการณ์ไปแล้วนะครับที่เข้ามาบ่อยๆแล้วก็รู้ในแนวทางแก้ที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาอะไรมากมายนักนะครับ แม้จะเข้ามาให้ต้องรับมือก็ตาม นะครับเจ็ดดาบ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับสถานการณ์บางอย่างนะครับที่บางที เกิดความสำเร็จของเราแล้วก็มาก ของการงานนะครับที่อาจจะไปสร้างความ ไม่พึงพอใจกับใครก็ได้นะครับที่อาจจะอิจฉาริษยาและก็จ้องที่จะทำลายอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อาจจะมีเข้ามาเดือดสตานะครับ ท่านจะรักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่ให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นสมดัง หวังดังปรารถนานะครับเดือดสตาได้รับเกียรติได้รับเกียรติยศอะไรเข้ามานะครับเป็นที่ส่งเสริมจากมวลชนได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่ว่าในเรื่องสินค้าในเรื่องชื่อเสียงอะไรก็ตามนะครับที่จะได้รับการสนับสนุนนะครับแล้วก็ความ balance สมดุลหกเหรียญนะครับเมื่อมีเกียรติมีจะชื่อเสียงมีเป็นที่นิยมก็ย่อมจะเป็นที่อิจฉาของผู้อื่นหรือคู่แข่งนะครับก็ย่อมจะทำให้มีปัญหาได้เช่นกันนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามสายงานสายอาชีพนะครับบางคนก็สำเร็จแล้วก็โดดเด่นดังจนเกินไปนะครับก็จะเป็นที่อิจฉาของผู้อื่นนี่ก็ย่อมจะมีนะครับใน วงการงานหรือในวงการธุรกิจนะครับก็ย่อมจะมี สิบดาบนะครับ การจบสภาวะอะไรที่มันเป็นปัญหาลงนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรที่ดีๆ ไปใบที่เก้านะครับขึ้นมานะครับก็การเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นงานดีๆนะครับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น ก็เรียกว่าอะไรที่เกิดเป็นปัญหาให้กับชาวราศีพิจิกนะครับที่เป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆวนๆเวียนๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางการงานที่เป็นปัญหาคิดไม่ออกบ้างหาทางไม่เจอบ้างหรือในเรื่องของการคนอื่นเข้ามาสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะครับมีมาเป็นตัวถ่วงในการที่จะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จหรือสัญการอะไรที่มีการชะเง้อชะงักอยู่นะครับที่ผ่านมาบางทีอยากจะตะลุยแต่ว่าเหมือนกับมีอะไรมาทำให้ยับยั้งเอาไว้นะครับก็ทำให้ละเลละหลังไม่กล้าที่จะรีบรุก คืบคืบเดินหน้าไปนะครับก็สภาวะนั้นก็จะมีการจบสิ้นลงนะครับแล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งที่ดีๆที่จะพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จนะครับก็สร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นนะครับคนว่างงานก็มีโอกาสดีนะครับที่มีเข้ามากับการที่จะได้ข่าวในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับก็เรียกว่า จบสภาวะของความว่างงานลงนะครับแล้วก็เริ่มต้นมีงานทำนะครับแล้วก็ไปสู่ของความเติบโตการรับผิดชอบกับหน้าที่การงานต่อไปในการที่จะลุยนะครับที่จะลุยตะบันต่อไปใน อนาคตกับหน้าที่การงานที่มีเข้ามานะครับเมื่อมีงานเข้ามาแล้วคนที่ว่างงานก็ได้ลุยต่อไปนะครับการงานของ ชาวราศีพิจิกนะครับที่ทำอยู่แล้วที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการวางระบบระเบียบมีความวางกลยุทธ์โดยเฉพาะนักบริหารระดับใหญ่ๆนะครับที่มีกลยุทธ์ในการที่จะสร้างผลโอกาสของผลรายรับผลกำไรที่มีเข้ามานะครับไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาท่านรู้แนวทางในทิศทางที่ดีที่จะป้องกันที่จะแก้ไข รับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สร้างพลังให้เกิดขึ้นนะครับไพ่สามใบนี้ก็ในทิศทางที่ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์อะไรที่เคย ถดถอยลงไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะกลับมา เด่น ส่งประกายในทิศทางที่ดีต่อไปกับความสำเร็จความสมหวังนะครับบริหารที่ท่านสามารถแก้ไขกลยุทธ์และก็วางแผนที่จะส่งผลประโยชน์ทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะครับบางคนก็อาจจะได้รับการ พิจารณาในเรื่องตำแหน่ง เรื่องระดับตำแหน่งเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับที่มีเข้ามาหรือบางคนได้รับโอกาสไปรับหน้าที่ในต่างประเทศเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่ Emperor ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับที่มีเข้ามาให้กับชาวราศีพิจิกนะครับ ระมัดระวังก็คือในเรื่องของ อย่าไว้วางใจใครนะครับในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะบางทีมีผู้ที่ไม่พึงประสงค์ดีกับท่านสักเท่าไหร่นักนะครับแม้ การงานหรือธุรกิจของท่านจะเติบโตรุ่งเรืองมั่นคงก็มั่นคงก็ตามนะครับ จะมีความคล่องสมดุลอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีคนที่อิจฉาตาร้อนหรือผู้ที่เห็นท่านดีแล้วก็ไม่ยินดีด้วยนะครับเพราะหวังอยากจะบั่นทอน ต่างความเจริญเติบโตของท่านนะครับก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็ดูแลเอาใจใส่แต่อย่างไรก็ตามทิศทางของความสำเร็จความเติบโตที่ท่านสามารถดูแลดูแลนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาอะไรที่มีเข้ามาได้ในทิศทางที่ดีไม่ว่าปัญหาอะไรก็มาท่านจะตัดจบได้รวดเร็วในทิศทางที่ดีแล้วก็เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆที่ดีๆไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับของชาวราศีพิจิกในช่วงเก้าวันนี้นะครับไปใบแรกนะครับ The Devil นะครับการเงินที่เข้ามา บางทีก็เงินแบบลับๆนะครับที่เข้ามาหรือไกลที่ไปทำธุรกิจสีเทาๆนะครับก็ดึงดูดเงินเข้ามา ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็พลังแห่งความรักพลังแห่งเสน่หานะครับก็จะดึงดูดเงินเข้ามาด้วยไกลมอบเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับมีเงินเข้ามาเหมือนโชคลาภแบบลับๆที่เปิดเผยไม่ได้นั่นเองนะครับอาจจะมีไกลแอบเอาเงินมาให้โอนเงินมาให้หรืออะไรก็ตามแต่นะครับก็เป็นทิศทางดีๆที่ได้รับเข้ามาเงินทำให้เกิดสภาพคล่องแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับ The Devil ขึ้นมานะครับก็อาจจะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายในการเติมพลังความสุขให้กับตัวเองอาจจะค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะในผู้ที่เป็นสายเปย์ในที่สถานที่ต่างๆอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับถ้าท่าน ไม่อยากจ่ายสูญเสียเงินมากมายก็บางที ก็ละเว้นบ้างในการที่จะไปเที่ยวในที่ที่สุ่มเสี่ยงในการที่จะเป็นออยู่ในสภาวะของสายเปย์นะครับก็ต้องระมัดระวังถ้าหากว่าไม่ปรารถนาในเรื่องของการที่จะจ่ายเงินไปเยอะๆนะครับ ก็ไพ่ใบต่อมาสองเหรียญนะครับความสมดุลทางการเงินที่เข้ามาด้วยความลื่นไหลในทิศทางที่ดีนะครับแต่การเงินนี้อาจจะเข้ามาด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความทุ่มเทนะครับไม่ใช่อยู่ๆก็ไหลลื่นเข้ามาง่ายๆนะครับแต่ก็ต้องทุ่มเทด้วยความ พยายามนะครับเรือ ราชาถือเหรียญนะครับก็เหมือนเรื่องของการงานนะครับความสำเร็จในเรื่องของนักธุรกิจนักบริหารนะครับที่จัดการในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามานะครับโดยความอุดมสมบูรณ์กับ โครงการที่บริหารแล้วมีผลตอบแทนมีผลกำไรอะไรมากมายและก็ส่งผลทั้งระยะใกล้แล้วก็ต่อเนื่องต่อไปด้วยความมั่นคงในระยะยาวนะครับก็เป็นทิศทางการเงินจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองใครทำธุรกิจเงินหมุนนะครับก็มีผลกำไรมีผลดอกออกเบี้ยอะไรมา ในทิศทางที่มากนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Hermit นะครับ ภูมิปัญญาของท่านจะนำมาหรือพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เกื้อหนุนส่งเสริมในเรื่องของการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มากมายสำหรับบางคนนะครับแต่ก็ สร้างพลังการเงินให้ไหลเข้ามาให้สู่ชีวิตที่สดใสได้นะครับเก้า ไม้เท้านะครับก็เหมือนเรื่องของการงานด้วยปัญหาเดิมๆนะครับในเรื่องการเงินของสำหรับ ชาวราศีพิจิกนะครับที่ น่าจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายการเติมพลังความสุขให้กับตัวเองมากมายนะครับที่อาจจะค่อนข้างสูงก็เป็นปัญหาเดิมๆที่ทำให้มีสภาวะทางการเงินนะครับที่อาจจะมีเข้ามาเช่นเดิมนะครับใครที่ชอบไปเที่ยวหาแหล่งสำราญบ้างอะไรบ้างเที่ยวกลางคืนบ้างเที่ยวสถานที่อโคจรต่างๆนะครับที่ไป เจอในลักษณะที่ต้องสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการสายเปย์นะครับก็อาจจะค่อนข้างเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามการเงินก็ หลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับที่นำไปสู่ชีวิตที่สดใสอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ขาดแคลนในเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าไปในเรื่องของการระมัดระวังก็ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงนอกจากว่าการที่ชอบใช้เงินเปลืองเท่านั้นเองนะครับที่ขาดการเติมเต็มเติมพลังความสุขให้กับตัวเองนะครับ ก็อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับแต่ว่าไม่ปรารถนาอยากจะให้จ่ายเงินมากก็อยู่ในสภาวะที่พอดีนะครับ ก็จะทำให้ท่านนั้นเซฟเงินไว้ได้พอสมควรนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับของชาวราศีพิจิก The Hanged Man นะครับ เจ็ด ถ้วยนะครับ สถานการณ์อะไรของ ชาวราศีพิจิกนะครับในเรื่องของความรักแล้วก็เด็กถือ ขอไปครับหนึ่งเหรียญนะครับ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมาเจ็ดไม้เท้านะครับ แล้วก็ สิบถ้วยนะครับ ความสุขความสำราญเบิกบานใจในความรักความสัมพันธ์นะครับตั้งแต่ไพ่ใบแรกถึงใบที่ห้านะครับในไพ่ที่ขึ้นมาน่าจะเป็นเรื่องของสำหรับบางคู่นะครับที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาบอกมาเตือนมากล่าวใครที่มีปัญหาในเรื่องภาวะของความอดทนความอดกลั้นในเรื่องของการใช้ ความนิ่งตัวนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของการที่ในเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งสรรปันใจอะไรกันเกิดขึ้นที่ทำให้ต้องใช้ความอดทนนะครับก็อาจจะ เป็นพลังที่ชาวราศีพิจิกต้อง ใช้ความพยายามพอสมควรนะครับในการที่จะป้องกัน ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปได้ในทิศทางที่ดีที่มีความสุขนะครับอาจจะมีใครสักคนหนึ่งของบางคู่นะครับในเรื่องของการลังเลนะครับใจ วกวนใจเรียกว่าไม่ค่อยอยู่ปกตินะครับที่อาจจะมี เกิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้มีพลังของการที่จะต้องใช้ความอดกลั้นอดทนอะไรกันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะบอกว่าเพื่อป้องกันสภาวะนั้นนะครับอาจจะด้วยการมอบอะไรที่รู้สึกที่ดีๆเข้าหากันนั่นเองนะครับเพื่อดึงดูดพลังความรักให้กลับมาดูแลใจใส่กันในทิศทางที่ดีไม่เป็นปัญหานะครับเพื่อตัดปัญหาในเรื่องของการที่จะไปแบ่งสรรปันใจให้ผู้อื่น นะครับก็ให้เติมเต็มพลังความรักที่ดีๆนะครับอะไรที่ไม่เคยมอบให้นะครับที่มีคุณค่า นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดในเรื่องของการปฏิบัติหรือในเรื่องของการมอบของที่เป็นมีราคานะครับมอบให้กันในโอกาส อะไรก็ได้นะครับหรือไม่มีโอกาสก็จะถ้าไม่เคยให้นะครับก็นำมาให้เมื่อมีโอกาสมีเงิน นะครับก็หาอะไรที่เป็นของขวัญของกำนันให้หรือถ้าไม่มี เงินมากมายอะไรนักนะครับก็อาจจะมอบความรู้สึกมอบ การปฏิบัติอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มีค่าต่อจิตใจนะครับมอบให้ก็จะทำให้เป็นพลังในการที่จะป้องกันในเรื่องของการที่จะไปแบ่งสรรปันใจให้เกิดขึ้นนะครับที่ต้องอยู่ในสภาวะของความอดทนอดกลั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เจอสภาวะปัญหาที่อดทนอดกลั้นอยู่นะครับในความรักความสัมพันธ์กับการ เรื่องของการแบ่งสรรปันใจนะครับก็ให้เติมพลังดีๆเข้าหากันนะครับหรือเป็นสถานการณ์ของการที่จะปกป้องความรักนั่นเองสร้างรั้วก็สร้างเกราะป้องกันไม่ให้ความรักนั้นอันตรายมากไปกว่าเดิมนะครับเพื่อดึงดูดพลังแห่งความรักนั้นกลับมาให้สงบสุขร่มเย็นในทิศทางที่ดีของคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับถ้าว่ามีปัญหาในเรื่องของการเห็นท่าว่าใครจะมีการเรื่องแบ่งปันโอนเอ็นแบ่งสรรปันใจอะไรออกไปนะครับอันนี้ก็ให้สร้างพลังดีๆนะครับดีกว่าอดทนอดกลั้นเก็บความรู้สึกเอาไว้นะครับก็ให้เพิ่มพลังดีๆเป็นการสร้างรั้วสร้างเกราะป้องกันให้กับความรักนั้นมีความมั่นคงนะครับให้มีความสุขด้วยกันเติมสิ่งที่มีค่าที่ดีๆนะครับอะไรที่ไม่เคยให้ที่เป็นสิ่งที่ควรจะให้นะครับก็นำมามอบให้ก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ มีความมั่นคงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่ มีปัญหาในเรื่องของการไขว้เขวในเรื่องของการที่จะแบ่งสรรปันใจนะครับส่วนถ้าใครที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแม้จะมีความสุขความ มั่นคงอยู่แล้วในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่การที่เติมเต็มพลังดีๆ ให้กันซึ่งกันและกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับอะไรที่ไม่เคยมอบให้ก็ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่กล่าวมานะครับในเรื่องคำพูดการกระทำหรือในเรื่องของ สิ่งของอะไรก็ตามของขวัญของกำนันนะก็เป็นการสร้างเกราะภูมิคุ้มกันให้กับเราเรียกว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันความรักของเราให้มีมาดูแลเอาใจใส่กันอย่างสม่ำเสมอสร้างในเรื่องของการที่ไม่ต้องมีในเรื่องของการที่จะไปแบ่งสรรปันใจออกไปให้กับผู้อื่นบุคคลอื่นนั่นเองนะครับส่วนคนโสดนะครับในความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะครับส่วนบางคนนั้นก็ยังต้อง เป็นโสดต่อไปนะครับยังไม่มีในเรื่องของการที่จะมอบความรู้สึกให้กับใครนะครับใครก็มาก็แค่คบกันเป็นเพื่อนเท่านั้นนะครับก็คุยกันไปเรื่อยๆใครก็มาก็คบกันในฐานะมิตรกัลยาณมิตรเท่านั้นนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับพบรักเกิดขึ้นได้นะครับก็มีทั้งรักที่ดีๆนะครับที่มีเข้ามาการพบกันครั้งในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็จะมีการพัฒนาต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ของความเป็นครอบครัวกันในอนาคตได้เช่นกันนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นและก็มีความรู้สึกดีๆเข้าหากันแต่ส่วนบางคนนั้นก็บางทีก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะครับในการที่จะสร้างพลังความรักให้เกิดขึ้นถ้ารู้สึก พอใจใครชอบใครขึ้นในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็จะต้องใช้ทั้งความอดทนนะครับในการที่จะพยายาม เพื่อสร้างพลังให้เกิดความรักขึ้นนะครับที่จะให้เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายบางทีนั้นก็ ไปเจอรู้สึกชอบใครแต่เขายังไม่ได้ชอบเรานะครับจึงต้องใช้ความพยายามนะครับหรือบางทีอาจจะไปเจอกับเขาที่มีคู่แข่งมีคนชอบอยู่แล้วนะครับ ก็จึงต้องใช้ความพยายามที่จะแข่งขันนั่นเองนะครับเพื่อจะดึงดูด คนที่เราชอบคนที่เราพอใจให้มาชอบเราไว้ได้นะครับก็อยู่ในสภาวะของการแข่งขันต่อสู้ในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ของการรวมๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรัก โดยพอประมาณนะครับของชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงเก้าวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้จนถึงวันที่สามมีนาคมนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ